มึงนะ
แล้วก็อีน้อง ก็อี
อืมอร่อยใช่จริงๆจริงอร่อยอร่อยอร่อย
อืม
อร่อย
ต่อไปต่อไปลูกนี่สมองสมอง
อ่ะกินน้ำน้ำอ่ะ
เอา
สามสี่
โอ้โห
ก่อนหน้านี้ยังเป็นผู้ชายเต็มตัวเลย
เมื่อก่อนเนี้ยยังชอบผู้หญิงอยู่เลยชอบอกวงอกหักอะไรเงี้ยฆ่าตัวตายอะไรเงี้ย
เฮ้ยเหรออรชรเชิญยิ้มเมื่อก่อนเป็นผู้ชายเต็มตัว
เป็นผู้ชาย
แรกๆอยู่คณะลิเกเนี่ยเป็นพระเอก
ครับผม
เฮ้ย
ชีวิตอนาถ ในวาสนา
เฮ้ เอาเฮ้เฮ้
เฮ้เฮียอะไร ร้อนจะตายจะมาเฮ่เฮ่ทางดีๆก็ไม่ไปให้ไปนั่งเรือโอ้ยยายแดดเนี้ยดูเนี่ยร้อนขนาดเนี้ยผิวดำหมดหน้าเสียหมดเลยอ่ะ
ทีหน้ามันก็ยังไม่เฮียบเฮียบพออีกเหรอลูก
โอ้โหยาย นี่ยายยายดูสิคนถ่ายรูปเรากันใหญ่เลยเหมือนเข้ามาสมุทรปราการมาดูฟาร์มจระเข้ไงไม่รู้
โตแล้ว หน้าหนูไม่เหมือนจระเข้ลูก
อะไรอ่ะ
เหมือนเฮีย
โอ้ยผู้ชายโต๊ะนี้เต็มไปหมดเลยอ่ะโอ้ยน่ากินทั้งโต๊ะเลยอ่ะ บริโภคกระเทยไหมคะเจ้าของร้านอยู่ไหนล่ะ เฮ้ยมองดูเหี้ยอะไร นี่คนกำลังร้อนๆดูด้วยอากาศร้อนอารมณ์ไม่ดี
ไปทำอะไรกันเนี่ย
ขึ้นเครื่องบินอยู่มั้ง
หนู
ฮะ
นี่เจ้าของร้านลูก
ใคร ใคร
คนเชื่อเนี่ยชื่อแดงเนี่ยเจ้าของร้าน
เสื้อแดงไหน
นี่คนนี้
เออ สวัสดีค่ะ
ยีมึงไม่ได้พูดอย่างนี้เลย
ทำอะไรกันทำอะไรกันเนี่ย
เออ เออเนี่ยมากับยายอะค่ะ
พาหลานมาสมัครได้ได้ยินเห็นเขาประกาศในเพจบอกว่ารับสมัครเด็กเสิร์ฟ
พาสมัครเด็กเสิร์ฟ
จ้า
แล้วความสามารถทำอะไรได้บ้างเนี่ย
โอ้เยอะลูกหลานสาวยายคนนี้สุดยอดเป็นทุกอย่าง เนี่ยล่าสุดมันเป็นบ้าแล้วนะลูก
โอ้ย
เป็นบ้าที่ไหนหนูกำลังเปล่งเสียงให้เขารู้ว่าหนูเป็นนักร้องเก่า
เอาเหรอลูกนี่เป็นลิเกด้วยนะลูก
อ๋อ เป็นลิเก
เป็นลิเกจ้ะ
เป็นนางเอกลิเกกินน้ำกินท่ายังเดี๋ยวเดี๋ยวเอาน้ำให้
พี่
กินน้ำยังนี่อ๋อกินน้ำน้ำอ่ะ
อ้าว อ้าว โอ้ยเดี๋ยวก่อนพี่
ได้ยัง
อันนี้มันน้ำอะไรคะเนี่ย
น้ำ
เหมือนต้น
<laughs> น้ำอะไรไม่ได้พี่
น้ำโซดาลูก
<laughs> จริงเหรอ
ใช่ไหม
ไปไปขึ้นฝั่งขึ้นฝั่งเดี๋ยวมันร้อน
ขึ้นขึ้นฝั่งก่อนดีกว่า
ขึ้นมาคุยข้างบนก่อน
ค่ะ
สวัสดีจ้าคุณพีท
ดีมากดีมาก
สวัสดีค่ะผู้จัดการเจ้าของร้าน
สวยนี่ ลองยืนดีๆแล้วแล้วก็ทำทำถือเหมือนผ้านั้นดิก็อุ้ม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 
มันยังไม่พอหรอก
อะไร
ยังไม่จบ
โอ้
<laughs>
ย
อ่ะพอสอไปนิมนต์เอาใส่ใส่ใส่
ยาย
เฮ้ย จะมาสมัครพนักงานที่นี่
ใช่ค่ะ
จะต้องร้องเพลงได้จะต้องรำได้
แล้วที่เอามาเรียงๆเงี้ยคือเอามาทำอะไรคะเนี่ย
ไหจะไม่ให้โชว์เด็ดไหด้วย
ให้หนูชอดีดไห
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวพ่อเดี๋ยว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 ใจเย็นลูกเดี๋ยวไม่สวยลูก
ดีดไหได้ร้องเพลงร้องเพลงโชว์หน่อยแนวไหนแนวไหน
ร้องเพลงเหรอคะก็คือแบบว่าตามสไตล์แล้วชอบลูกทุ่งมากเลยค่ะ
เท่าไหร่เท่าไหร่ลูกทุ่งลูกทุ่ง
เออไม่ใช่เลยค่ะไล่เสียงค่ะ
อันนี้เลยเหรอครับ โอ้ไล่เสียง
จงภูมิใจเถิดที่เกิดเป็นตุ๊ด
เป็นไทย เป็นไทย
หนูเป็นตุ๊ดไง
เอา
ก็หนูเป็นตุ๊ดไงทำไมอะเรื่องมากกับหนูทำไมอะคะคือไม่เข้าใจเลยอะ
โอ้ยลุงใจเย็นๆเอาอีก
ลุงพ่องพ่องพ่องใจเด็กเหี้ย เพลงนี้ไม่ได้เอาเพลงอื่นดีกว่าฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ฉันไม่ใช่หญิงเลิศหรูแต่ฉันมีจูนะคะ
เป็นผู้หญิงหลานละ เอางี้เอางี้เล่นตรงนี้อาจจะไม่ อาจจะไม่ถึงใจต้องไปเล่นในร้านให้แขกได้เห็นว่ามีความสามารถจริงหรือเปล่าถ้าร้องดีเดี๋ยวให้ทำงานเลยมามามา มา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 
หนูเป็นไรลูก
โอ้ย ร้านเนี้ยเขามีพระ ขออนุญาตนะคะ
ทำอะไรก็ได้ให้แขกมีความสุขถ้าแขกมีความสุขวันนี้ให้เป็นพนักงานที่ร้านเลยโชว์ลิเกเลยโชว์ลิเกลิเกลิเกกอง
อุ้ย ให้ให้เล่นลิเกเลยเหรอ
ร้องลิเกหน่อยนี่
สวัสดีครับรักใคร ทั้งไกล ไกลของกราบ ส่งเสียงใสๆอุ้ย
เสียงดีนะเนี่ย
ผู้ชายมอง
อุ้ยเสียงดีเสียงดี
เดี๋ยวก่อน
ลิเกมันต้องคู่กับพระเอกนะก็ต้องมีตัวโกงลูกหนูเล่นได้ไหม
เออ
ช่างสดใสในวัยสาวช่างสวยจริงเราน่ารัก
พระเอกพระเอก
กระท่อมผุผุไม้ไผ่เป็นที่อาศัยสุขซ่อนชีวิตตัวโกงในโรงลิเกพวกว่าเกเรดุร้ายก็ทำโอ้โห
มีสาวมีสาวอยู่มุมนั่นนู่น
เฮ้ย ไหนอะ
ไปต้อนรับดิไปต้อนรับ
อันนี้ มีอะไรแนะนำเนี่ยค่ะนี่นี่ก็อร่อยเนี่ยบอกเนี่ยเวลาบอกแล้วก็ไม่ฟังอ่ะมันอร่อยอร่อยก็ต้องอร่อยสั่ง
เฮ้ย
อ่ะ
มึงพูดดีๆไม่ได้ยังไงวะ บอกดีๆว่าไหนอร่อยอ่ะฮะ
กูว่าแล้ว ตอนแรกคิดว่าเป็นผู้หญิงนั่นพอยืนขึ้นมากระเดือกแหลมเป็นไก่งวงเลยอันเนี้ย
ร้องร้องร้องเพลงได้ไหมคะ
ก็ ลองพอได้อยู่
สักหน่อยสักหนึ่งได้ไหมคะ
กุหลาบแดง
โอ้
เป็นที่ไม้ป่ะเนี่ย
มาก
เอาไม้ไม้นี่ไม้นี้ดิ สามสี่
กุหลาบแดง กำลังอา กำลังบานที่อายมอบให้แม่ชมยงโอ๊ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหัว
ไม่ใช่เพื่อนเล่นนะอี
อุ้ยไม่ใช่เพื่อนเล่นนะอีท
น้องคนนี้เป็นแขกประจำเขาจะมาชอบเขาจะเล่นแบบนี้แหละ
อ๋อ
ชอบตบหัวพี่เล่นอย่างเงี้ยแล้วชอบตบหัวแขกด้วย
อ๋อ เหรอ
เออจริง
ชอบตบหัวแขกด้วยเหรอ
จริง เออสามสี่
โอ้โห กระจายกระจาย
ฮัลโหลสอนอธัญญะเหรอจ๊ะพอดีเจ้าวาดเมามาปวดร้านครัวสะแตกแดกตับจ้ะ บอกตรงเลยลูกสาวยาย
อะไรนะ
ลูกสาวยายหนังหัวมึงเหมือนหนังหมาที่เลื้อนมาเลย
เดี๋ยวไปนั่งกินข้าวกันครับไปไปกินข้าวกัน
แม่
เอาพัดเอาอาหารมาอาหารมาถวายเร็วๆ
ประเคนจ้ะ
ไม่ใช่หลวงพ่อ
โอ้ยไม่ใช่พระ
เออ
โอ้
คือ signature ที่ร้าน
อุ้ย
พี่อันนี้ก็มีเป็นเซตไว้เลยนี่หั่นมาแล้ว
อ๋อ นี่เป็นเซตไปเลย
เออหั่นไว้แล้วนี่นี่อันนี้คือเป็นการเปิดต่อมรับรสก่อนมาต้องพิสูจน์ก่อน
อันนี้คืออะไรกันเนี่ย
น้ำจิ้มดี
น้ำจิ้มดี
ใช่ดี
ดีอ่ะ
เงี้ยจวบนะ อันนี้อันนี้อันนี้แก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 ้ แก้เอาใบมาแก้เอาใบมาแก้เร็ว
ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ต้องแล้ว
เอามาแก้มาแก้แก้ แก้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 
ของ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 ที่ร้านมีตลอดเลยจ้ะ
เออเออ
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวก่อน
จะแปลงร่างจะถอดหัวแล้ว
เดี๋ยวก่อน โอ้ยพี่ขาพูดได้เต็มปากบอกจะแปลงร่างโอ้พี่
ผมจัดให้
ได้เลยค่ะ
อืม ปกติก็พี่ไม่ค่อยกินเนื้ออยู่แล้วใช่ไหม
ไม่ไม่ทานเนื้อค่ะ
อ่าอันนี้เป็นสามสิบกีบกับตับเอาเนื้อใส่นิดนึง
ได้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 เลย
อืมนี่นี่ฮะ
โอ้ยอะไรค่ะ
อืมครั้งแรกครับซอยจุพี่อรชรครับ
โอ้ย
เป็นไงลูก
เฮ้ย เจ๋งอ่ะ เฮ้ย
สุดยอดอ่ะ เออรสรสชาติดีอ่ะ
เสียงเปลี่ยน <laughs> เสียงเปลี่ยน
คือ คือพูดอะไร อะไรพี่
<laughs> เสียงเสียงพ่อมาเลยเสียงพ่อใหญ่มาเลยอ่ะ
โอ้โหแซ่บมาก
จ้า
แซ่บ
ขม
แซ่บนัว พูดได้เลยว่าชัวร์แน่เลยอร่อยมากเนี่ยแล้วยิ่งนี่เจอรสชาตินี้เข้าไป
จ้า
น้ำจิ้มเนี่ยแบบ
น้ำจิ้ม
นี่แหละค่ะคือแบบมันเอ้ยรสชาติมันกลมกล่อมมันแซ่บมันนัว
เนี่ย ต้องกินใส่ข้าวเหนียวข้าวเหนียวมาเจอดีขมมาเจอตับมันจะเข้ากันมาก
อ้าวแล้วเมื่อกี้ไม่ให้หนูกินข้าวเหนียวแล้วคะ
อือ
โอ้ย มึงนะ
แล้วก็อีน้อง ก็อี
อืมอร่อยอืมอร่อยอร่อย
ไงพี่
ได้ถามหน่อยเนี่ยไอ้ถาดเนี้ยเท่าไหร่ฮะ
อันนี้สองสามเก้า
เนี่ยอร่อยมันมีครบสูตรครบทุกอย่างตรงนี้เลยอร่อยมากอะ
น่าอย่างอื่นอย่างอื่นประเภทหมก
จ้ะอันนี้เป็น signature
มาที่นี่คือประเภทหมกก็มี
โอ้ยอันนี้อันนี้หมกอะไรคะเนี่ย
ปลาแซลมอน หมกแซลมอน
หมกแซลมอน
ปลาแซลมอน
อันนี้หมกสมอง
หมกหมกหมกสมองอะไร
สมองหมู
อ๋อ
อันนี้หมกปลาซิว อ่ะลองดูลองดูพี่
โอ้ย กินน้อยๆมันก็ไม่อร่อยต้องกินเยอะๆ
อือหือ
คำโต
เป็นไงลูก
อร่อย เฮ้ยรสรสชาติดีไอ้กลิ่นกลิ่นนี่มันกลิ่นคล้ายๆแบบ
กินผักชี
ผักผักชีลาว
ผักชีลาว
จ้าจ้า
เนี่ยบ้านๆเลยอ่ะผักชีลาวใช่จริงๆจริงอร่อยอร่อยอร่อย
บ้านๆเลย อืม อืม อืม
อร่อย
ต่อไปต่อไปลูกนี่สมองสมอง
พี่รชรเป็นคนจังหวัดอะไรพี่
คนพิจิตรค่ะ
จังหวัดพิจิตร
ใช่ค่ะ
อืมผมถ้าคนจังหวัดพิจิตรไม่น่าใช่นะ
ไม่ใช่
คนพิจิตร
ดูหน้าไม่เหมือนจระเข้เลยนะ
หืม
อืมยายก็บ้างงั้นลูก
หน้าเหมือนอะไร
หน้าเหมือนเหี้ยเหี้ยเหี้ย
<laughs> แม่กำลังอร่อยเลยนะ
<laughs> อ๋อเป็นคนพิจิตรโดยกำเนิด
ใช่ค่ะ
แล้วมาเข้าวงการได้ไงพี่
ก็หนีออกจากบ้านมา หนีออกจากบ้านมาตอนแรกก็เล่นลิเกอยู่กับน้านงไงสามน้า
อ๋อแรกๆนี่อยู่คณะลิเกเหรอครับอยู่กับสามน้ำมาก่อน
เล่นลิเก ใช่ค่ะน้านงเขาเขาเป็นดาวร้ายชื่อว่าโชเล่ดาวร้าย เราก็ไปเป็นพระเอกอยู่ในคณะเขา
อืม
พอโจ๊กในคณะเขาไม่มีเขาก็มองไม่เห็นใครเขาก็เห็นเรา
จ้า
อืม
เฮ้ย ไอ้ทัศน์ แล้วก็แบบทำไมอะพี่
อะไรนะลูกไออะไรนะ
ทัศน์
ชื่อทัศน์ใช่ไหมชื่อเล่นชื่อทัศน์
ทัดดาวเรียกเต็มๆก็ได้ทัดดาว
อ่าอ่าอ่าเอาในอยู่ในคณะลิเก
ใช่ครับน้านงก็เลยแบบทัดเฮ้ยโจ๊กไม่มีมาเป็นโจ๊กให้หน่อยเราก็บอกโอ้ไม่ได้อะน้านงคือ เป็นพระเอกอยู่แล้วจะให้เป็นโจ๊กได้ไงอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนะ แรกๆอยู่คณะลิเกเนี่ยเป็นพระเอก
ครับผม
อุ้ยผู้ชมครับผมนึกว่าเป็นมุกนะพี่อรชรเนี่ยเป็นพระเอกลิเกมาก่อนสักหน่อยสักหน่อยร้องร้องร้องบทพระเอกให้หน่อยพี่
เออ
สักนิดนึง
ชีวิตอนาถ ในวาสนา ผมนี้เกิดมามองไม่
เสียงสูงมากนะ
เอาแค่นี้
power เออเออโอ้อืม
แล้วเราด้วยความแบบนนงพูดคำว่าเป็นเถอะอย่าเป็นพระเอกเลยเพราะเป็นพระเอกได้ไงตัวก็เตี้ยหัวก็โตจมูกก็ใหญ่
จ้า
ประมาณนี้เลยละโอ้โหโกรธมากเลยว่าเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้คำตอบ
คณะลิเกเนี่ยน้านงน้าพวงน้าโย่งนี่ มาเข้าวงการหรือยังหรือว่าตอนนั้นเป็นเป็นเป็นลิเกอยู่
นะ นายโย่งกับนพวงมาเล่นคาเฟ่แล้วนนงยัง
อ๋อนันนงยังไม่มาอ่านันนงยัง
ใช่ครับ พอมาเป็นโจ๊กปุ๊บร้องไห้ด้วยก็ไปนั่งส่องกระจกดูเนาะ
ตัวเพราะว่าตัวเองอ่ะจากพระเอกจะมาให้มันเล่นตลกได้ยังไง
มันล่วงเลยแบบจากสูงขึ้นมาแล้วล่วงปุ๊บเงี้ยก็ดูกระจกด้วยนั่งมองกระจกแล้วก็ร้องไห้ก็บอก จมูกใหญ่เออจริงเขาเว้ยเว้ย
อืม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 
งานงานอย่างนี้หน้าตาเป็นอย่างนี้สรุปแล้วอ้าวตัดสินใจโอเคจริงจริงอย่างเขาพูด
อ่ะให้โจ๊กก็โจ๊ก
โจกระโจกพอเล่นแล้วก็เล่นคู่กับนนงพอมาเล่นลิเกปุ๊บ
อ่าอ่าอ่า
ก็มาเจอนากล้วย
อ๋อเดี๋ยว เป็นตลกในลิเกก่อนมาเจอตลกคณะนักกล้วย
เจอนากล้วยนากล้วยนากล้วยเขามาดูลิเก
เริ่มแล้วเริ่ม นักกล้วยเชิญยิ้มมาดูลิเก
มามาดูปุ๊บแล้วก็เลยมาเจอก็คืออยู่กับเขามาประมาณสิบหก สิบเจ็ดปี
มาอยู่คณะนักกล้วย
มาอยู่กับนากล้วยแล้วก็เปลี่ยนชื่อให้
อ๋อตอนนั้นเป็นทัศอะไรนะ
ทัดแล้วนนงมาตั้งชื่อว่าทับทิมทอง
อ่า
ก็เลยบอกชื่อทับทิมทองนากล้วยบอกไม่ได้มึงจะชื่อนี้ไม่ได้ต้องเปลี่ยนชื่อเขาก็เลยถามว่ามึงเป็นเปล่าเราก็หันมองหน้าเขาเราก็บอกกำกึ่ง
เออตอนตอนนั้นเป็นหรือยังตอนนั้น
ยังตอนนั้นยังชอบผู้หญิงอยู่
เขามีลูกมีเมีย
เออ
จะพูดทำไมอายเขา
ก่อนหน้านี้ยังเป็นผู้ชายเต็มตัวเลย
คือเมื่อก่อนเนี่ยยังชอบผู้หญิงอยู่เลยชอบอกวงอกหักอะไรเงี้ยฆ่าตัวตายอะไรเงี้ย
เฮ้ยเหรอ
อันนี้เรื่องจริง
อรชรเชิญยิ้มเมื่อก่อนเป็นผู้ชายเต็มตัว
พอเล่นเป็นตัวผู้หญิงแต่งตัวกระเทยปุ๊บคนชอบแล้วก็มีพาไปกินข้าวบอกนึกในใจโถทั้ง กูเป็นผู้ชายก็ไม่มีใครชอบเนาะทำไมไม่มีใครพาไปกินเพราะแต่งตัวผู้หญิงปุ๊บมีคนพาไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ย
อืม
เลยอุ๊ยเป็นนี้ดีกว่า เป็นอย่างนี้เลยช่วงนั้น
อื
ตลกก็
ม
ไม่ค่อยมีงานก็ไปเล่นลิเกอีกไปปิดวิกก็ไปเจอผู้หญิงคนนึงก็เลยชอบกันแล้วก็แต่งกัน
อ่ะ อ๋อเคยแต่งงานกับผู้หญิงมาแล้วด้วย
ใช่แต่ง
แล้วแต่งงานกับผู้หญิงนี่มีลูกไหมลูก
เออ
มีมีมีค่ะมีเป็นผู้หญิงค่ะตอนนี้ก็เรียนสารพัดช่างปีสามแล้ว
พวกพี่หม่ำก็คือรู้จักอยู่แล้วในวงการตลกเพราะพี่เล่นคาเฟ่อยู่แล้ว
ยังยังไม่รู้จักพี่หม่ำ
เอ้าเหรอ
นักกล้วยนี่แหละพาไปออกรายการไอ้หม่ำโชว์
เอาเหรอพี่
สมัยหม่ำโชว์พอไปออกรายการหม่ำโชว์ปุ๊บพี่หม่ำชอบ
แล้วที่มาดังขึ้นเนี่ยดังตรงไหนดังแบบขึ้นมาเลย
อยู่ ก็ คนรู้จักก็ตรงเรื่องวงคำเหล่านี่แหละพี่หม่ำแหละค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
มันลากผู้ชายมาบริการถึงที่นี่เชียว ถ้าเกิดมาปล้นบ้านเราจะทำยังไงล่ะเนี่ย
มันมาปล้นไม่เท่าไหร่ว่ามันจะมาข่มขืนหนู
ที่มาตุ้มตั้มเลยก็คือเล่นหนังกับพี่หม่ำเรื่องวงคำเหลา
วงคำเหล่าแล้วก็มาขุนบรรลือทำให้คนรู้จักเราขึ้นแล้วก็มีรายกงรายการอะไรเงี้ย
และชีวิตความรักตอนนี้เป็นไงพี่
ก็ รักครอบครัว รักครอบครัวมากกว่าก็
แล้วเวลาเวลาไปทำงานไกลๆต่างจังหวัดไม่ได้อยู่กับครอบครัวดิมัน
เราก็ขับรถคนเดียวไปคนเดียวก็เหงานะเหงาแล้วแบบมันเป็นอะไรที่แบบว่า
ก็อยากมีคนคุยแหละไปเที่ยวแก้เหงา
ใช่
เอ้ย ถ้าถ้าอย่างนี้เดี๋ยวนี้เขามีเขามีแบบแอปพลิเคชันแบบใหม่ๆนะ
แอปมี
มีมีแอปพลิเคชันแบบว่าถ้าเราเหงาเหงาเราก็สามารถหาเพื่อนคุยคลายคลายเครียดหาเพื่อนคุยได้อย่างนี้จริงจริงผมผม
มีเหรอ
มีมีผมผมให้น้องๆที่ร้านเนี่ยก็โหลดมันชื่อว่าแอป Omi นี่นี่นี่ Omi
อ๋อเหรอ
แอป Omi พี่เป็นแอปสำหรับหาคู่หาเพื่อนคลายเหงาแอปนี้กำลังเป็นที่นิยมแบบโอ้ตอนนี้คนใช้กันเยอะมากเพราะว่าในแอปมันจะมีแต่คนหน้าตาดีมาใช้ จริงๆมีทั้งผู้หญิงผู้ชายเราสามารถเลือกได้หมดเลยแล้วก็ที่สำคัญ โปรไฟล์เราเนี่ยการที่จะใช้แอป Omi นะจะต้องเป็นรูปของเราจริงๆแต่ถ้าเราไปเอารูปที่มันแบบตกแต่งมากๆเป็นรูปคนรูปสัตว์สิ่งของอะไรต่างๆมาใช้เป็นแทนเราไม่ได้นะแอปเขาจะไม่อนุญาตต้องเป็นรูปเราจริงๆด้วย
เขา
จะไม่ให้ผ่านเพราะฉะนั้นให้มั่นใจว่าต้องเป็นรูปของตัวเราและคนที่เราคุยเป็นคนจริงเท่านั้นอ่าและที่สำคัญเวลาเราพิมพ์หรือว่าพูดอะไรเนี่ยมันจะมีแบบ เอ ไอ เป็นตัวกรองคำหยาบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องว่าคุยแล้วจะมีคำยงคำหยาบ ไม่ต้องมีเลยปลอดภัยแน่นอนนะครับและที่สำคัญนี่นี่นี่ของผมนี่เป็นพรีเมียมแล้วนี่นี่เป็นระบบพรีเมียมแล้วก็คือสามารถที่จะกดไลค์กดเลือกเพื่อนได้ตลอดทั้งวันเลยอ่านี่นี่ถ้าเราเห็นรูปเพื่อนขึ้นมาใช่ไหมถ้าเรากดปัดไปด้านขวาเนี่ยก็เท่าว่าเราไปกดไลค์ให้เขาเราชอบนี่แล้วนี่เหมือนเหมือนเราให้คะแนนอ่ะ เนี่ยถ้าเป็นพรีเมียมแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะกดได้ทั้งวันเลยเนี่ยชอบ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 คนไหนที่เราไม่ชอบเราก็สามารถกดมาด้านซ้ายนี่เป็นการให้คะแนนกันนี่นี่และที่สำคัญตอนนี้เขามีฟังก์ชันใหม่เลยพี่นี่นี่นี่เขาเรียกว่า Omi LINE นะครับสามารถที่เราจะสามารถคุยกันโดยไม่ต้องเห็นหน้ากันแบบครึ่งชั่วโมงเลยคุยฟรีด้วย
โอ้ยเลิศ
และมันจะมีตัวการ์ตูนนี่นี่เอาไว้เป็นอวตารแทนหน้าเราและที่สำคัญนะนี่นี่บอกให้เลยนะครับเป็นการสุ่มคุยหาเพื่อนได้ เดี๋ยวผมจะลองดู มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ชื่ออะไรนะ
ชื่อโต สวัสดีครับชื่อชื่ออะไรครับ
ชื่อโตโน่ครับ
อุ้ยโตโน่โอ้ยมีแฟนหรือยัง
ยังเลยครับ
โอ้ย อุ้ยใครโหลดให้กูที
น่ารักมากเดี๋ยวเจอกันเราเปลี่ยนเราเปลี่ยนเป็นผู้หญิงมั้งไหม
สวัสดีค่ะ
เสียง
สวัสดีครับผมชื่อชื่ออะไรครับ
ชื่อมิวค่ะ
มิวอยู่แถวไหน
อยู่นวมินทร์ค่ะ
นวมินทร์
อ๋อใกล้ๆแค่นี้เองนะครับรู้จักร้านสะแตกแดกตับหรือเปล่าครับ
อ๋อรู้จักค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เล่นแอปนี้นานหรือยังครับ
เพิ่งเล่นได้ประมาณสามเดือนเองค่ะ
เพิ่งเล่นได้สามเดือนโอ้ยอีกสักคนอีกสักคน
ขอเป็นผู้ชายค่ะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหล
เสียง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มีเป็นหรือยังอ่ะ
มีแล้วนิดๆครับ
อะไรนะ
มีแล้วนิดๆครับ
มีแล้วก็มีอีกได้ค่ะขอแนะนำตัวเลยนะคะพี่ชื่อชอลดาค่ะ
อ๋อยินดีได้รู้จักครับ
ค่ะ เออรู้จักร้าน สแต็กอุ้ยเสียงเมียนี่ไง เออเธอถ้าจะคุยกับฉันนะเอาเมียเธอหลบไปก่อน
โทรโทรอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อ
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
อ๋อชื่อไอซ์ครับผม
นี่ชอนนี่นะคะ ชอนนี่ค่ะ
ครับคุณชอนนี่ครับ
เออ โอ๊ย หิวเลยค่ะเอออยู่ไหนคะเนี่ย
ตอนนี้ผมอยู่แถวฟิวเจอร์ครับ
อยู่แถวฟิวเจอร์ฟิวเจอร์เฮ้ยใกล้ๆเออมีมีเมียยังคะ
ยังเลยครับกำลังหาอยู่เลยครับเนี่ย
โอ๊ยพี่พี่อีทบอกสถานที่เลยโอ๊ยไม่ไหวแล้วค่ะโอ๊ย
ไปทำไปทำอะไรอยู่ฟิวเจอร์ครับ
อ๋อพอดีมาเดินซื้อของครับว่าจะหาข้าวกินแถวๆเนี้ยด้วยครับ
ไปดูซิ อ่ะ
โอ๊ยไม่ไม่ต้องกินที่นู่นแล้วค่ะมากินที่นี่เลยค่ะบอกที่เลยบอกที่เลยว่าหนูอยู่ตรงไหน
เอ๊ะรู้จักร้านสะแตกแดกตับไหมครับ
รู้จักครับรู้จักครับ
เคยได้ยินเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่พี่เขาอยากชวนชวนชวนเนี่ยชวนเอง
เออมามาทานข้าวกับพี่ไหม
search ใน Google ได้เลย
search ใน Google ได้เลยนะคะ
พิมพ์คำว่าครัวสะแตกแดกตับพิมพ์คำว่าครัวสะแตกแดกตับ
โอเคครับ ได้เลยครับ
โอ้ยจะมาจริงป่ะน่ะ
ไปจริงสิครับ
ก็ ไม่เชื่อหรอกแต่ถ้ามาจะให้แดกตับ
นี่แหละ เวลาพี่เหงาก็คุยได้ลองลองไปโหลดดูนะ
ต้องให้เดี๋ยวไปให้หลานที่บ้านโหลดให้
จะมา แล้วจะมาจริงแบบไม่รู้นะ
ชื่อไอด้วยเสียงเพราะนะ
เออ
เสียงเพราะแต่หน้าจะหล่อป่ะมันลุ้นนะโอ้ยมันมีลุ้น
แล้วปัจจุบันพี่พี่อรชรก็คือรับงานทั่วไปรับงานเองได้หมด
ก็ รับงานเองได้หมดค่ะรับทั่วไป
มีศิลปินหลายคนโดยเฉพาะพี่หน่อยเชิญยิ้มรักพี่มากบอกว่าพี่เป็นคนทำบุญเป็นคนที่กตัญญูมาก
ก็
ตอนนี้ดูแลใครอยู่มั่ง
ก็มีมีแม่มีน้องแล้วก็มีมีหลานแล้วก็มีลูกทั้งหมดเจ็ดเจ็ดคน
ทำงานยังไงเลยพี่จะมาหาเลี้ยงจุนเจือคนขนาดนั้นน่ะ
ก็คือรับทุกอย่าง
มีอะไรอีก
แสดงละครด้วยแล้วก็มีเกมโชว์บ้างอะไรบ้างเงี้ยเนาะแล้วก็ทางบ้านตอนนี้ก็มีอาหารตามสั่ง
อ๋อ เฮ้ย
เปิดร้าน
เปิดร้านอาหารตามสั่งตรงไหนบอกเลยบอกเลยพี่
ที่ ที่อำเภอตะพานหิน เปิดที่ตัวอำเภอเลย
ตะพานหิน
อำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตร
แล้ว นี่แหละช่วยช่วยกันนะครับช่วยเหลือกัน
ใช่แล้วก็มีซันนี่มีกรอบด้วย
เฮ้ยชั้นนี้มีกรอบ
พี่อีทคะ
ฮะ
มีผู้ชายมาหาค่ะ
อะไรนะ
มีผู้ชายมาหา
ผู้ชายมาหาเฮ้ย
มาหาพี่อรชร
ชื่ออะไร
ชื่อไอซ์ค่ะ
ชื่อไอ
ไอ้
มาจริงเหรอ
ชื่อ
นี่มายืนอยู่ข้างหน้า
เดี๋ยว
ไปไปชวนไปชวนมาเลยไปชวนมาเลยเดี๋ยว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 หน้าตา
หน้าตาเป็นไง
หน้าตาเป็นไงได้ไหม
อย่างนี้
จริงเหรออย่างนี้คือเรามีสองนิ้ว
อย่างนี้
หล่อไง
ทำนี้ให้ดูงั้น
พามาตรงนี้ดิ
สวัสดีครับคุณอรชรสวัสดีครับพี่ครับ
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับชื่อไอไอใช่ไหมไอใช่ไหม
โอ๊ย
ผมไอครับ
ไอ้ ไอ้ มึงจะยืนดูทำไมมึงพาเขามาทางนี้ เร็วเข้าโอ๊ย้
โอ ยเชิญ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 
เธออุ้ยโอ๊ยหล่อ
เอาไงเอาไงล่ะ
โอ๊ยเอ้ยยายผู้ชายไม่มีที่นั่งยายลุกมา
ไอไอไอนั่งก่อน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 สั่งเอาของอาหารให้ผู้ชายเอาอะไรบ้าง
มานั่ง เอ่อ อะไรที่อร่อยอร่อยที่เป็นตัวท็อปของทางร้านยกมาให้หมด
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้ระวังหามออก
โอ้ยโอ้ยโถเอ้ย
ลงมาข้างล่าง อ๋อ อ๋อโอเคขอบคุณครับน้องจูนครับอืมอันนี้อัน้นี้อันนี้อันนี้ก็เป็น
เอ ย
เมนูที่ร้านเป็นเมนูใหม่
เป็นเมนูใหม่
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นลาบปลาหมึก อ่าส่วนอันนี้ก็จะเป็น
อันนี้อะไรอ่ะ
ลาบทอดลาบทอดนะครับอันนี้ก็จะเป็นต้มหัวปลาแซลมอน
ต้มหัว โตแซลมอนค่ะ
อ่าแซลมอน
เออเรียกให้มานั่งคุยกันไม่ได้มานั่งกินเฮ้ย
อืมอืม
อร่อย
อืม
อร่อยมากเลย
อืม แอปนี้เขาดีนะล่าสุดเนี่ยแอปนี้ก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นฟังก์ชันพิเศษเรียกว่าแนะนำแบบทดสอบความรักเป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันใหม่ของโอมินะครับเพราะว่าต้องไปตอบคำถามสิบสองข้อแล้วก็จะมีเขาเรียกว่าอ่ามีคำแบบทำนายมาให้นะครับนี่นะครับอันนี้ช่วยให้ matching ได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็เวลาเราปัดจะมีเปอร์เซ็นต์ขึ้นด้วยนะครับ
สั่น
match กันกี่เปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับนี่เราก็ไปดูนะครับครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่อรชรนะครับถือว่าเป็น
ขอบคุณครับ
ขอบคุณน้องไอซ์ด้วยนะครับที่อุตส่าห์มา แอปโอมิพามานะครับ
ไม่ต้องไหว้สิไหว้ทำไม
ครับฝากพี่อรชรด้วยนะครับพี่อรชรเชิญยิ้มนะครับศิลปินตลกที่มีความกตัญญูมีร้านอาหารที่อยู่พิจิตรด้วยชื่อร้าน
แอบแดกหลังบ้านค่ะใช่ครับ
อยู่อำเภออะไรนะ
อำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรค่ะ
นี่ครับและที่สำคัญมีหมี่อะไรนะ
ซันนี่มีกรอบค่ะกล่องละสิบห้าบาทเข้ามาที่
มี
Facebook อรชรเชิญยิ้มภาษาไทยง่ายๆนี่เลย
นี่อ้าวแล้วก็ที่สำคัญขาดไม่ได้นะครับฝากแอปโอมินะครับเป็นแอปหาคู่เป็นแอปที่จะหาเพื่อนคุยแบบเวลาเราเหงาๆนะครับสามารถโหลดมาแล้วก็เล่นได้นะครับง่ายๆนิดเดียวครับก็มีหลายฟังก์ชันมากมายอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ
ขอบคุณแอปนี้มากเลยนะคะ
ไปเปิดโรงแรมไป
โอ้แต่ถุนนี้แหละไม่ทันแล้วล่ะ